สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดียามเช้าๆจ้าพี่น้องได้กระตากับเสียม มากของไผ่มาหาหน่อไม้ไปอูกันเนาะพี่น้องจักสิเฮ็ดหยังกินเช้าเนาะพี่น้องจ้าขึ้นยากคือยายบ่ตื่นเช้ากันมานี่คือเฮ็ดหยังกินดีเนาะหาหน่อไม้เด้อพ่อใหญ่เอิ้นพ่อใหญ่มาสับหน่อไม้พี่น้องข้างในพี่น้องนะใหญ่ๆเลยพี่นอนหนึ่งสับหน่อไม้ให้แน่ตัวแล้วมาสับหน่อไม้พี่น้องนอนนั่งดินบนก็ตัวเตาตัวเตาเลยโอ้ยน้ำสับหน่อไม้ให้หน่อยจ้า ตัวพ่อใหญ่มาสับหน่อไม้อยู่นี่นอนนึงอยู่หุ่นนอนนึงโอ้หันตูดไปใส่กล้องอยู่ตรงไหนเห็นอยู่
โอ้ยเสียง
เสียมันบาน
บ่แนวมาตีเดี๋ยวเฮ็ดใหม่ก่อนเกียร์ใหม่ก่อน
เสียมันบานแล้วไปเฮ็ดใหม่โอ้ยไม่ทั้งพี่นอนหนึ่งพี่น้องปาดใหญ่เราบ่เห็นมึงเนี่ยนอบักใหญ่หนึ่งถ้าพ่อใหญ่เราไปเฮ็ดเสียมอยู่พี่น้องเสียมมันสับบ่ได้ปาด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 ใหญ่เราบ่ได้มาเบิ่งจักเที่ยโอ้ยนี่ก็แม่นติอืมกำลังขึ้นนี่ก็แม่นโอ้ฝนตกมันกำลังออกพี่น้องข้างในอีกอุ้ยรอเสียมจ้าเสียมมาแล้วจ้าหน่อใหญ่มากโอ้เสียวขอนมาต่อเอาติตา
นี่
โอ้
วิธี
เจ้าก็ได้
วิธีปราบนอ
โอ้ยว่ามันมันสิเอามดแข็งหมดติมันซับหน่อใหม่หรือหรือตอกลักงัวเลยโอ้มันแข็งโหดดิซับขึ้นถึงวะเสียมสิรุดได้บ่ เสียม <laughs> เสียมหลุด หาหน่อไม้ก็มีอุปสรรคอีหลี <laughs> บ่จักเสียมหลุดบ่จักเสียมบ่เข้า ระวังมือนี่น้ำนี่นะ
โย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 
โอ้ อยู่ในอัน อันมองเอายากยาก หนีบไว้
เฮ้ยเบิดสิทธิ์
หน่อเดียวเป็นชั่วโมง ไอออกมาแล้วจ้ะพี่น้องหน่อใหญ่บ่จ้า ใหญ่ๆเลย สามหน่อ พอแล้วจ้า เอาไปต้มกันเลย ซับออกแล้วก็สิได้หลายดอกพี่น้อง แล้วคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพาพี่น้องมาหาหน่อไม้